สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเต้ยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เต้ยก็จะมารีวิวนะคะคอมพิวเตอร์นะคะที่เต้ยเนี่ยเพิ่งได้ซื้อมาเลยนะคะ เป็นคอมที่เอ่อเรา เขาเรียกว่ายังไงอะไป ที่ร้านนะคะ แล้วก็จัดสเปคก็คือจัดสเปคใหม่ประกอบอะเป็นคอมประกอบนะคะ เต้ยก็ได้เลือกบริษัท Advice นะคะในการช่วยนะคะ งบของเต้ยนะคะก็คือไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท แต่บอกเลยว่ามีการเกินงบมานิดหน่อยนะคะ แต่นิดหน่อยจริงๆ ซึ่งตอนแรกอะคือเอาจริงๆอะเต้ยไม่รู้เรื่องรายละเอียดคอมพิวเตอร์นะคะว่า มันต้องอะไรใช้ ซี พี ยู อะไรแรมรอมอะไรเท่าไหร่อะนะ คือเราเป็น user ซะมากกว่า ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็บอกเขาว่าขอเป็นคอมที่ใช้งานในการ Render ตัดต่อคลิป โดยส่วนมากเนี่ยเต้ยก็จะตัดคลิปทำ Photoshop นะคะ เอ ไอ เอ อี Premiere Pro ประมาณนี้เป็นหลัก แล้วก็ต้องการเล่นเกมด้วย เกมที่เต้ยเล่นก็จะเป็นประมาณ พับจี Free Fire อาร์ โอ วี ก็ จี ที เอ ก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็คือเขาจัดมาให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือ เต้ยไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ได้อุปกรณ์มาตามนี้นะคะ อันนี้คือเขาประกอบให้แล้วนะ แล้วเขาก็เอากล่องให้เรา เก็บไว้นะคะ เพราะว่ารับประกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเราจะมาเปิดคอมให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เปิดบิลที่เราจ่ายไปนะคะ แต่ว่า สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน เนี่ย มันเกินมาเนี่ยประมาณพันกว่าบาท ก็คือเบ็ดเสร็จเนี่ยเต้ยจ่ายไปอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ไม่รวม เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบคอมกันแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนี่ เราต้องเปิดจอด้วยใช่ปะ นี่นะคะ ได้แล้ว ใช้ได้แล้วนะคะ เมาส์ถ่านไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวใช้เมาส์อันเก่าไปก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ เล่นหรือว่าทำโหลดทำอะไรเลยนะคะ เพิ่งซื้อมาแล้วก็มาประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้จอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะของ Samsung ก็จะประมาณนี้นะคะ ราคา สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาท สเปคตามในใบรายการนี้เลยนะคะ แล้วเล่นดีไม่ดียังไง เดี๋ยวจะคอมเมนต์บอกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะลองไปเล่นก่อนนะคะ เอาไว้วันหลังนะ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคอมพิวเตอร์ให้ดูนะคะ ว่าได้ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวถ้าใช้งานแล้วมันดีหรือมีปัญหายังไง เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ยกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย